สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Rafe ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นอกจากการอวดเรือ ไม่ใช่อวดเรือสิเขาเรียกว่าอวดแพ การอวดแพของผมมันจะธรรมดาได้อย่างไร เราจะต้องเพิ่มเอฟเฟกต์ให้มันดูฟุ้งฟิ้งใส่ฟิลเตอร์ลงไป ต่อไปก็ใส่แบบฟรุ้งฟริ้ง very good ค่ะ เปลี่ยนเสียงนิดหน่อย สวัสดีครับ เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพของผม แพระดับ 5 ดาว ไม่ใช่สิ ดาวมันต้องมากกว่านั้น ไม่ แพของผมนั้นประเมินค่าไม่ได้ เพราะมันมีคุณค่าทางจิตใจ เอาละเอาละเรื่องนั้นช่างมันเถอะ เรามาเริ่มกันที่ชั้นที่ 1 กันนะครับ ชั้นที่1เนี่ยจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนหลักๆ ก็คือ ห้องครัวกับเครื่องยนต์ของเรือ ไม่ใช่เครื่องยนต์ของเรือ เครื่องยนต์ของแพ กับเครื่องยนต์ของแพ เริ่มมาที่ห้องครัว ห้องครัวที่นี้จัดวางอย่างเป็นระเบียบ มีที่เติมน้ำ มีหม้อปรุงอาหาร2หม้อ เครื่องชงน้ำ2เครื่อง และเตาปิ้งไฟฟ้าอีก1เครื่อง สูตรอาหารจะจัดวางไว้ที่หน้าอุปกรณ์ต่างๆ ตามเครื่องปรุงอาหารนั้นๆ วัตถุดิบจัดเก็บอยู่ในกล่องอย่างดี แยกเป็นประเภทอย่างชัดเจน มีตู้เย็นไว้จัดเก็บอาหารที่ปรุงเสร็จแล้ว พร้อมรับประทานได้ทันที ต่อมาที่เครื่องยนต์ของเรือ แน่นอนครับว่าเครื่องยนต์ของเรือจะวางที่อื่นไม่ได้นอกจากวางชั้นล่างสุด ซึ่งทางเราก็จัดระเบียบเป็นอย่างดี โดยจะมีดังนี้นะครับ มีถังน้ำมัน เครื่องยนต์ และเครื่องผลิตไบโอฟิล อุปกรณ์ในการเติมเชื้อเพลิงก็จะวางอยู่ใกล้กัน โคตรสะดวกสบายเลยครับผม Easy Pair Easy Life ต่อมาที่ของจิปาถะนิดหน่อยที่ไม่เข้าอยู่ในหมวดนี้นะครับ ที่อยู่ชั้นล่างก็จะมีกล่องสำหรับเดินทาง เพื่อที่จะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดูดิสนีย์ออนไอซ์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำอาหารจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง อู้เยอะนะ กล่องต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์ในการสำรวจ และอุปกรณ์ผสมสีนิดๆหน่อยๆสุดท้ายกับตะข่ายดักของ ต่อมากันที่ชั้น 2 ชั้น 2 คือห้องของกัปตัน ห้องของกัปตันจะเป็นการรวบรวมของตกแต่งเกือบทั้งเกมเอาไว้ที่นี่แล้วคำพูดอย่างกับร้านขายของ มีกล่องเก็บเครื่องประดับที่ซ้ำกัน มีโต๊ะรับประทานอาหารแบบหลอกๆ กินไม่ได้ มีเปียโน ล้อเล่นยังไม่จบ มีห้องนอนของกัปตันสุดหรูหรา จริงๆก็ไม่ค่อยหรูหราเท่าไหร่หรอก แม่งโคตรคับแคบ ภายในห้องกัปตันก็จะมีกล่องเครื่องประดับส่วนหัว และกล่องใส่หัวของสัตว์ประหลาดที่ล่ามาได้ ผมนั่นเป็นไม้พานมือฉมัง ชั้นที่ 3 ห้องเก็บของ แสบตา แสงสีฟ้า ไม่มีหรอกครับ สปอนเซอร์อะไรนั่น ไม่เคยมีมาหรอก ห้องเก็บของจะเป็นห้องรวบรวมของที่ใส่กล่องแยกประเภทเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ ข้างหน้าจะเป็นเครื่องบดอัดโลหะที่ไว้ใช้สำหรับแลกของ ส่วนข้างหลังจะเป็นกล่องเก็บแบบกล่องแบบเยอะๆ ตู้ใหญ่จะเป็นเก็บของพื้นฐานพวกไม้ใบปาล์มสครับพลาสติก โดยพวกกล่องต่างๆเนี่ยก็ดูแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งมันโคตรเยอะเลย ส่วนอันนี้จะเป็นเครื่องชาร์จแบตรุ่นเก่านะครับ ผมว่าจะใช้จนน้ำมันหมดแล้วค่อยเอาไปเก็บเพื่อความคุ้มค่าในการใช้งาน ประหยัดพลังงานยังไงเล่านี่แหละการลดโลกร้อนสำหรับเกมนี้คงไม่ทันแล้วมั้งน้ำท่วมโลกไปเรียบร้อย ชั้นที่ 4 ห้องหล่อหลอม ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้จะไม่ใช่ ห้องหลอมแร่ ให้เป็นก้อนแบบมีไฟฟ้ากับแบบเก่าก็คือการใช้ฟืน โดยที่ผมไม่โละแบบเก่าทั้งหมดไปเพราะว่าไม้มันเหลือครับ ตอนนี้แบบไม้ล้นตู้ไปแล้วไม่รู้ว่าไปใช้ทำอะไร ผมก็เอามาไว้ใช้เป็นฟืนในการหลอมแร่ดีกว่า ส่วนกล่องข้างๆก็จะเป็นกล่องเก็บแร่พร้อมกับแร่ที่หลอมแล้วด้วย ชั้นที่ 5 ชั้นปลูกต้นไม้กับเลี้ยงผึ้ง เนื่องจากอาหารบนแพผมมีเพียงพอแล้วนะครับ ผมจึงไม่ค่อยยุ่งกับชั้นนี้เท่าไหร่ ส่วนตู้ข้างๆก็จะเป็นตู้เก็บเมล็ดพันธุ์ ชั้นที่ 6 ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ไม่ได้อยากบ่นนะครับ แต่ช่วง patch ก่อนๆนี่ สัตว์มันชอบทะลุแพหายไปเลย แต่ patch ปัจจุบันก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ ไม่หายไปแล้ว กล่องข้างหน้าก็จะเป็นกล่อง ทำอุปกรณ์ พวกเก็บผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นขนสัตว์ ถังเก็บนม แต่ผมเอาไปทำหมดแล้ว แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงใหม่ด้วย เริ่มขี้เกียจ ส่วนนี้จะเป็นส่วนรายชื่อของสัตว์ที่ตายไปแล้ว เพราะผมลืมให้อาหาร ผมขอโทษ ชั้นที่ 7 หรือชั้นดาดฟ้า นี่ก็คือชั้นสุดท้ายแล้วแหละ โดยผมจงใจทำให้เป็น 7 ชั้นนะครับ เพราะว่าจะได้เหมือนกับนรกทั้ง 7 ตามตำนานการเดินทางฝ่านรกของดันเต้ ซึ่งทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของผมตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ตั้งแต่การก่อสร้างเรือสร้างแพครั้งแรกเลย ก็แย่แล้ว มันก็แค่บังเอิญเท่านั้นแหละ เริ่มมาที่เครื่องชาร์จไฟพลังงานลม ชาร์จไฟฟรีๆสไตล์พลังงานสะอาด จริงๆ พลังงานสะอาดก็ไม่ค่อยสะอาดนะ แล้วก็ไม่ได้ฟรีด้วยเพราะว่าขั้นตอนในการผลิตนั้นมีมลพิษเยอะมาก เอาช่างมัน อันนี้จะเป็นพวงมาลัยเรือ ไม่ใช่เรือแพเว้ย อันนี้จะเป็นพวงมาลัยแพไว้ควบคุมเรือ มีตำแหน่ง GPS อยู่ข้างหน้าคันบังคับ เพื่อความสะดวกสบายต่อการเดินทาง ส่วนทางด้านนี้จะเป็นที่นอนเสริมสำหรับผู้ที่มาเยือนแพของผม ซึ่งไม่มี แต่ผมไม่เหงาแล้วครับ เพราะว่าผมมีแฟนเพจอยู่เป็นเพื่อนยังไงล่ะ